ลิงหลอกเจ้า
เหนียวเถอะเนาะ
เฮ็ดงานนั่นน่ะ
เหนียวบ่มึงตัว
เหนียวติดตีนว่านั่นนะ
คันบอกเราให้ฟัง มึงอย่าเถียงกูอีห่านี่มึงเถียงกูติ
สั่งจกผู้ไทย
เถียงกูเด้อ
ลงมากันลงมาสะสะ
เฮ็ดการเฮ็ดงานตัว มึงจะจักบาทมาเนี่ย เอ๊ะ
ลงมากันสะสะก็โม
หนาก็ยังปาดูดฝุ่น
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจหมอลำรัตนศรีมินตาทยราชนะครับผม ภารกิจมื้อนี้รอบบ่ายนะครับผมหลังจากกินข้าวปลาหน้าน้ำ เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ก็สิมีภารกิจคือเก็บหญ้านะครับผมเตรียม สิยอดเขาพี่น้อง ตอนนี้ปิ้นดิน 2-3 รอบแล้วครับ เก็บหญ้า ผู้ละผ้าน้องนัตตี้นะครับผม กับน้องขอดสี น้องขอดสีกำลังตามมาพี่น้อง
วัด เอามาเร็วๆหน่อยเถอะ ทักษะยังอยู่บ่มาซาซา
ฝนก็ตกมาพอดีเนาะนี่เนาะ
ฝนก็ได้หมอจอของน้องไอ้
แม่น เดี๋ยวนี้หยังบอกพี่น้องเพิ่นฟังในวิถีชีวิต
ก็จะเฮ็ดหยังคะ
ความเป็นอยู่ หมอลำแม่นบ่
เก็บหญ้าด้วยนี่
เก็บหญ้าที่บ่กินปอบมึง
กินจังไดมันเป็นแนวกินบ่แม่นมึง
เฮ็ดงาน บ่แม่นเฮ็ดดีต่อหน้าเด้รับหลังก็ให้มันดีเฮ็ดเป็นเด้อเฮ็ดเป็นลิงหลอกเจ้า
เหนียวเถอะเนาะ
เฮ็ดงานนั่นน่ะ
เหนียวบ่มึงตัว
เหนียวติดตีนว่านั่นนะ
คันบอกเราให้ฟัง มึงอย่าเถียงกูอีห่านี่มึงเถียงกูติ
สั่งจกผู้ไทย
เถียงกูเด้อ
ลงมากันลงมาสะสะ
เฮ็ดการเฮ็ดงานตัว มึงจะจักบาทมาเนี่ย เอ๊ะ
ลงมากันสะสะก็โม
หนาก็ยังปาดูดฝุ่น
ลงนี้ มึงจะไปใส่
มึงอย่าเถียงกู มึงเก่งสิอย่าดึงกู
ลงไป
อย่าดึงกู โอ้ยห่าเนี่ย
นอนจักบาทเด้
มึงไปอย่าเห็นมุนซะน่ะนะไปบ้านเขาว่านน้ำอยู่
เออเพิ่น
นะคะ
ปั่นเร็วขึ้นมาแม่
โอ้ปานแล้วขึ้นมา
ผมไปเหยียบเดี๋ยว
เอานี่เราก็เจ็บยา
เพิ่นสิว่าเด้
เอาหญ้าเก็บหญ้าแล้วค่ะ
ออกแล้ว บาดนี้เพิ่นก็สิมาปีนของเพิ่นไปเนาะ
นี่คือการทำนาแบบผสมผสานนะคะระหว่างหญ้ากับผักบุ้งกับข้าวก็อยู่ร่วมกันเนาะค่ะ
ประสานยังก็ดอกกระเดียดเนี่ย
อันนี้มีแต่หญ้าหวายตัวนี้หัวหญ้าหวายคักๆนี่เนี่ย
หญ้าไว้ค่ะ
ฮะ หัวหญ้าหวายเหรอครับเนี่ย
เพิ่นให้เก็บหญ้า
นี่แล้วหมอมันสิขึ้นน่ะ
โลกมันหมุนเปลี่ยนเรื่อยคือรถขายโอ่ง ถามกูหน่อย
โลกมันหมุนเปลี่ยนเลย ก็คือดัง
ทำนองอย่าง ทำนองธรรมราช
รับรองพยายา
เราก็มีความสุขนี่อย่างคะ
เอาขอด เขาพักกันเสียอย่างเมื่อขอดสิมึงมองนี่มันคือบ่เสียเอาไปกินสิ
ว่าเห็นบอกนี้
โอ้เนี่ยนี่
แม่น จะไปเฮ็ดได้เฮ็ดลงไปได้แล้วเขาเจะสิว่าอันนั้นแล้ว
ขอบคุณฝนที่ตกโปรยไปให้ความร่มเย็นเพราะมันตกมาแล้วเราก็เย็นถ้าเราไม่เย็นเราก็จะร้อน
สัตว์จกเข้าวันนี้นะ ไปซับปากเขาได้ดิ
ไปน้องปาก มึงจะกัดกูเด้อมึงจะกัดกูนะ
ฮักแขว
อย่าดึงอย่าดึง
ฮักแขวมันไปไหนอันพิชาติ
นี่ผู้ให้ครับผู้ให้เนี่ยมึงก็กล้าเกิดกูถามเนี่ยมึงก็กล้าเกิดเป็นคน
เดี๋ยวคำนี้แท้ที่กูที่ถามมึง
ไอ้สิกล้าเป็นกระเทยเนาะอีงามกับงามค่ะค่ะก็แม่งกูนี่อีผู้ให้กับผู้ให้ค่ะครับก็คือมันก็เศร้าเศร้าเปลี่ยนเป็นกระเทยนั่นน่ะผู้ให้ขาดไอ้ปอบมึง งามกูมันนึงกูงามบ่นี่กูงามบ่กูงามบ่หรือว่าหนังนี่ฮะ
งาม
ถามพี่น้องมึงว่าเพิ่นงามบ่
ถามพี่น้องฉันงามบ่คะงามพะนะตบมือ กูยอมจากคอเอง โอ้ยมึงอย่าหยิบ เดี๋ยวมึงตามโอ้ย
กูอยากหัวเป็นภาษาอีละอีละ
มึงเห็นหงอยู่ตี มึงเห็นหงอยู่ตี
ศาสตร์
ผู้ให้หลายกระไดกูอยากอายคนกับผู้ให้คักผู้ให้เนี่ยเออมันก็มักผู้นั้นมักผู้นี้
มาเฮ็ดอิหยังบ่ให้พี่น้องฟังแหน่
เออ
อัน
มาจากมือแล้ว
มาได้หลายมือแล้วค่ะ
มึงได้มายังมือเลยดิขอ
มาหลายมือแล้วค่ะพี่น้องแล้วกลับมาทำการเตรียมดินนี่ก็คือหน้าค่ะหน้าเฮ้าที่ผมเป็นหน้าเพิ่นได้นี่
อันนั้นไผ
หน้าเฮ้า
หน้าผู้ใด
หน้ากูเนี่ย
ว่าดีดี
ก็ว่าหน้าเพิ่นเพิ่นมาจากเทียบไปทางเฮ็ดแล้วก็หน้าเฮ้าตัว
เนี่ย
หูหยังนั่น
คือเป็น
หูหยัง
งู
ว่ามึงหูไหน
งูอีนี่ตัว
หูน้ำ
บ่แม่น ไม่หูพญานาค
เขางามเนาะ ไปบ้านเขาอยู่
บ่ทันได้ว่าเขางามเลยโอ้ยจะไม่สมว่าพี่บ่าเนาะ
เนี่ยอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวผมบ่ให้นะบ่ถึงชั่วโมงดอกก็เร็ว
แล้วเด้อมื้อนี้เด้อ
แล้วว่าอยู่บ่ถึงชั่วโมง ผู้ใดน่ะคนมากองอาญาไปหยังนี่เขาบ่ถูก ขวด แต่ขวดมาถูก
เอาล่ำให้พี่น้องฟังในเป็นหยังจะก่อน
ก่อนเลยครับ
เดี๋ยวเพิ่นสิถามว่าหมอลำคือบ่ลำบ่สิว่า
ไอ้เป็นคุณน้อยไอ้เป็นคุณน้อย
เอาลำดู
สิร่ำดูตัวนี้ก่อนสาวชาวบ้าน
บรรจุใหม่
เอา
คอยเป็นสาวชาวบ้าน
ก่อนมันมาเป็นบาท ก่อนมาเป็นบาทมีบ่
เมื่อรับเป็นสาวชาวบ้านมาให้นะมาให้นะ มาทงนา มีทงนามากล้น เขานั้นเป็นงามไม่มีเขาจะสดพี่น้องเด้อ หน้าขจีเขียวล้นอันเขียวนั่นหญ้าเด้อค่ะไม่เป็นเขา เอาคนที่นั่นผู้ใดไปยืนอยู่สาวนั่นแหมโอ้ยห่ามึงเอ้ย ผีมึงออกยำเว้น
เอาขวด เมื่อเห็นบ่อันนี่ต้นนี้อย่างนี้
บ้านตุหมูต้นนั้น
ต้นรับอีหลอกเนี่ย ขวดเอานี่รับอีหลอก
แกงซูพี่น้องกินซะที่ปวด จะนอนหลับมันเงี้ย
ต้นนี้อย่างนี้
จักบุรุวันยังไงพี่จาน
เขาเรียกต้นนี้อย่าง มันตุมูกบ่แม่น
บ่
แดดที่ให้ความ
อีหลอกบ่
มันกินได้บ่
อบอุ่น
อีหลอกบ่นั่น
บ่มันคล้ายๆ
ฉันก็ต้องลงทุน มาท้องนาของเรา
อีลูกบ่
เออคืออีลูกอีลีกไง
อีลูก
ท้องนากว้างใหญ่
คืออีปลูก
บอกจุดประสงค์ให้เรามาทำให้ชีวิตเรามีงานทำ
บ่เนี่ยมันเป็นบักมีบักหลายนึงดินี่
จะทำยังไงให้มีความสุขสม
ตกเพรา
ชีวิตต้องสู้
ให้ เขา
ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกิน
ขึ้นพอดีแล้วกันแน่
ที่ต้นทุนเรามาต่ำ เราต้องทำตามนโยบายของเรา ผลงานชิ้นนี้จะเป็นประจักษ์แก่สายตาประชาชีมวลน้องหาเครื่องที่มาปีนี้จะได้กินข้าวที่เรานั้นทำแบ่งจิบแบ่งใช้ส่วนที่เหลือก็เอาไปบ้านกู สอนแล้วนะกู
ทำนองหยังนี่แม่นกน้อยบ่
บ่ไม่นกกอดค่ะ
เอ้ โอ้แม่นกคอด
เรื่อง
บ่
มันนั่น คืออย่างล่ำจังนี้กะล่ำขึ้นมาโอ้ยมาล่ำตาบอด
ก่อนล่ำบ่ซั่นน้องนัท
อันน้องนัทบ่ทันมีก่อนล่ำได้
ล่ำเนี่ยล่ำเนี่ย
ไอ้บ่อันนัทบ่ทันมีก่อนล่ำอยู่แม่ว่าสิแต่งให้อยู่
แสงแดดจ้ากำลังห่อนพอดี ฉันก็เดินมานะพร้อมกับคาดอันนึงนะ เดินเข้าไปไกลๆแล้วเห็นกอหญ้าดอกพี่ เดินเข้าไปที่ลีให้มันขี่พี่น้องเอ้ย
มันก็ว่าไปตามป่าตามดงนี่อีขอด
ขอได้มาซื้อเยี่ยนขอดสีอันนี้มันเป็นยศแดง
ห้าขอดสี
เออขอดสีมันนี่เองโอ้ขอด
ขอดสีมานี่เด็กไง
นั่นล่ะมึงไปยังนั่น โอ้ยฮะเอ้ยมันคือมาหากินขี้เถอะ ยังไปยัง มาพี่มาพี่
มาอัน
มึงจะเหลียวมาอีห่ากูเตือนโว้ย เฮ้ยผี งานกูว่าปากหรอก ขากับเปื่อย
ไอ้มึงไหนมึงงามกูถามเลย ยาวมึงเสือ เอวจังอยู่สิว่างามนั่น
ไปสิงามสมกูคนมาประเทศไทยมีสงาม กว่าได้ที่หนึ่ง